สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาในโทนหวานๆเนาะ นี่ เราก็จะมาในเรื่องของกฎของโคไซน์กันค่ะ กฎของโคไซน์ใช่ไหม มันก็จะเป็นในรูปสามเหลี่ยมใดๆเนาะ เป็นเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมใดๆ จึ๊ก มีความเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมา โดยที่ให้เป็นมุม A แล้วกัน มุม B และมุม C แล้วกัน แล้วก็ให้ความยาวด้านตรงข้ามมุมเป็นแบบนี้ เป็น A B และ C ตามลำดับ จากนั้นเรามาดูที่สูตรของเราค่ะ สูตรของเราก็จะมีทั้ง 3 สูตรนี้ มันก็คือสูตร a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสองลบ 2bc cos a สูตรที่ 2 ก็จะเป็น b กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสองลบ 2ac cos b สูตรที่ 3 ก็จะเป็น c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ 2ab cos c เนาะ อันนี้คือสูตรของโคไซน์นะคะ จากนั้นเราลองมาดูซิถ้าเจอโจทย์เนี่ย เราจะเลือกใช้สูตรยังไง เราจะเลือกใช้สูตรยังไงดี เรามาดูตัวอย่างเลย ตัวอย่างนะ เขียนแบบรัดๆเลยละกัน กำหนดให้ a เท่ากับ 7 b เท่ากับ 5 และ c เท่ากับ 3 จงหามุมที่ใหญ่ที่สุด ของรูปสามเหลี่ยม A B C ถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้จะทำยังไงดี แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ ว่าเราควรเลือกใช้สูตรไหน เนี่ย อันนี้คือเราสามารถเลือกใช้ได้ทั้ง 3 สูตรเลยใช่ไหม แต่ประเด็นคือ อันไหนล่ะที่เป็นมุมที่ใหญ่ที่สุด ครูก็จะมีวิธีมาแนะนำนิดนึง ในการหามุมที่ใหญ่ที่สุด เราก็ต้องลองดูว่าความยาวด้านไหนที่มันยาวที่สุด เมื่อเราได้ความยาวด้านที่ยาวที่สุดแล้ว มุมที่อยู่ด้านตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นมุมที่ใหญ่ที่สุด งงไหมคะ ก็คือมุมที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยจะอยู่ตรงข้าม ด้านที่ยาวที่สุด เป็นแบบนี้เลย มุมที่ใหญ่ที่สุดนะ จะอยู่ตรงข้ามด้านที่ยาวที่สุดค่ะ ทีนี้เราลองมาเข้าดูที่โจทย์ของเราสิ โจทย์ของเราความยาวด้านมีอะไรบ้าง มี 7 มี 5 แล้วก็มี 3 อ้าว แล้วตัวที่ยาวที่สุดล่ะ คือตัวไหน ตัวนี้ใช่ไหมคะ มันคือ a เท่ากับ 7 คือด้านที่ยาวที่สุด เพราะฉะนั้น สูตรที่เราจะเลือกใช้คือสูตรอะไรคะ ตึกตึกตึก สูตรคือ นี่เลยค่ะ a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสองลบ 2bc cos a นั่นเอง อ้าว ทำไมถึงเป็น cos a นะ เพราะอะไร เพราะว่ามุม a ใช่ไหมคะ จะอยู่ตรงข้ามด้านที่ยาวที่สุด ด้านที่ยาวที่สุดคือด้าน a เพราะฉะนั้นมุมที่ใหญ่ที่สุดก็จะเป็นมุม a นั่นเอง นี่ ตึง เราผ่านไป1ขั้น เมื่อผ่านไป1ขั้นแล้ว ทีนี้เรามาจัดรูปเพื่อให้เราหามุมได้ง่ายดีกว่าค่ะ เราทำไง เราก็จะย้ายข้างไปใช่ไหม ย้ายลบ 2bc cos a ไปไว้อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ย้าย a กำลังสองไว้อีกฝั่งหนึ่ง ให้เป็น 2bc cos a เท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสอง จากบวก a กำลังสองฝั่งซ้าย เราจะย้ายไปฝั่งขวาก็เป็นลบ a กำลังสอง แล้วยังไงต่อ เราต้องการหามุม a ใช่ไหม เราก็จะต้องจัดให้เหลือแค่ cos a ตัวเดียว ส่วนตัวที่เหลือเราย้ายไปไว้อีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ ก็จะเป็น cos a เท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสองลบ a กำลังสองส่วน 2bc ทีนี้สบายแล้ว เหลือแค่แทนค่าแล้วก็จะออกมาเลย มา เรามาแทนค่ากันดีกว่าค่ะ ในการแทนค่าดูซิ b คืออะไร b คือ 5 ใช่ไหม ก็จะเป็น 5 กำลังสอง c คือ 3 ก็เป็น 3 กำลังสอง a คือ 7 ใช่ไหมคะ ก็เป็นลบ 7 กำลังสอง ส่วนข้างล่างเราก็แทนไป 2 คูณ 5 คูณ 3 ทีนี้ไปจ้ะ ไปต่อ 5 กำลังสองได้ 25 บวก 3 กำลังสองได้ 9 ไหม 9 ลบ 7 กำลังสองได้ 49 ส่วนด้วย 3 คูณ 5 คูณ 2 ได้ 30 ปะ 30 ไหม 5 35 15 2 30 โอเค จากนั้นมา บวกเลขเลยสิ ได้เท่าไหร่เอ่ย 25บวก9ลบ49ได้34 34ลบ49ได้ลบ15ส่วน30เฮ้ยตัดได้เปล่าตัดได้เปล่าตัดได้ ใช่ไหม15 1 15 15 2 30เพราะฉะนั้นค่าที่เหลือคือลบ1ส่วน2ว้าว ว้าวว้าวว้าว เมื่อได้ลบ1ส่วน2แล้วมันคืออะไรมันคือ cos a ทีนี้จ้ะทีนี้ ถึงตาที่เราต้องมาพิจารณาซิ ว่า cos อะไร ได้ค่าเท่ากับลบ1ส่วน2อ่ะ ถ้าเราลองพิจารณาจาก รูป วงกลม1หน่วย ค่า cos ที่ได้เป็นลบคือฝั่งไหนคะคือมีฝั่งนี้ใช่ไหมกับฝั่งนี้ มันจะตกอยู่2ฝั่งคือ quadrant ที่2และ quadrant ที่3แต่อะไร แต่ มีเงื่อนไขคือมุมภายใน สามเหลี่ยมเนี่ย รวมกัน ได้180ถูกไหมคะ เมื่อรวมกันแล้วได้180องศาปุ๊บ เพราะฉะนั้น quadrant ที่3เนี่ย quadrant ที่3เนี่ยเราจะไม่เอาเลยตัดทิ้งไป ชึบเพราะอะไรเพราะว่ามุมมันเกิน180องศาแล้วเราเลยไม่เอาตัดไปตัด ฉะนั้นจะเหลือแค่ใน quadrant ที่2อ้าวทีนี้มาดูจ้ะ cos ที่ได้ลบ1ส่วน2ใน quadrant ที่2มันคือมุมอะไร cos อะไรได้1ส่วน2ก่อนเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพิจารณาว่า cos อะไรได้ลบ1ส่วน2เรามาพิจารณาก่อนว่า cos อะไรเท่ากับ1ส่วน2คือ cos อะไรคะ cos 60 องศาใช่ไหมมันคือ cos 60 องศา เมื่ออยู่ใน quadrant ที่2ปุ๊บมันก็คือ cos 60 องศาใน quadrant ที่2เมื่อเป็น cos 60 องศาใน quadrant ที่2ปุ๊บเราต้องการมุม เราจะหายังไงดีคะ นี่เลยเราก็จะหามาจากในวงกลม1หน่วยใช่ไหมเราจะยึดตัวนี้ไว้ ยึดมุมบนแกน x ไว้ ซึ่งมุมมันก็คือ180อ่ะ ทีนี้60 องศาใน quadrant ที่2เท่ากับว่ามันถอยมาจาก180เนี่ยมันถอยมา ถอยก็คือลบไป60 องศา ก็จะได้เท่ากับ120 องศา ซึ่ง 120 องศาค่ะนี่ของเรา ก็คือคำตอบจ้า เพราะฉะนั้น A ของเรามีค่าเท่ากับ 120 องศา คือคำตอบสุดท้าย เพราะอะไร ทำไมล่ะ ทำไม เพราะว่าค่า cos ที่ติดลบใช่ไหมคะ ค่า cos ติดลบปุ๊บ มันก็จะอยู่ใน quadrant ที่ 2 เมื่ออยู่ใน quadrant ที่ 2 ปุ๊บ มาในการคิดเราก็จะยึดองศาของแกน x ใช่ไหม พิกัดของแกน x ซึ่งจุดเนี้ยมันคือ 180 องศา เมื่ออยู่ใน quadrant ที่ 2 ปุ๊บ มันก็จะถอยจาก 180 องศาลงไป ซึ่งถอยเป็นจำนวน 60 องศา เพราะอะไร เพราะว่า cos 60 องศาเนี่ยมันเท่ากับ1ส่วน2แต่อันนี้เป็นคือลบ1ส่วน2เท่ากับว่ามันถอยไป 60 องศา เราจะยึดไว้ว่าไอ้ 60 องศาเนี่ยมันคือใน quadrant ที่ 1 แต่ตรงเนี้ย 60 ตัวเนี้ยมันก็คือ 60 องศาใน quadrant ที่ 2 ซึ่งเมื่อเรามองมาเป็นมุมเต็มๆเนี่ยมันก็คือมุม 120 องศานั่นเอง มุมเต็มๆนี่คือมองวัดจากจุดนี้นะคะ จุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดตรงนี้ ได้เป็น 120 องศา เป็นแบบนี้เลย เนี่ยในการหานะคะ เดี๋ยวทวนอีกรอบ คือในการหามุมที่ใหญ่ที่สุด เราก็จะหาได้จากมันจะอยู่ตรงข้ามกับด้านที่ยาวที่สุด มุมที่ใหญ่ที่สุดนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับด้านที่ยาวที่สุด ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราใช้โจทย์เดิมเนี่ยแหละค่ะ เป็นโจทย์ที่ฝากให้ทำอย่างนี้เลย ตัวอย่างคือกำหนดให้ A เท่ากับ 7 B เท่ากับ 5 และ C เท่ากับ 3 จงหามุมที่เล็กที่สุด ของรูปสามเหลี่ยม ABC นี่เลย อันนี้คือโจทย์ของเราโจทย์ของเราเป็นโจทย์ที่ฝากให้ทำวันนี้มาสีหวานๆเพราะฉะนั้นสีปากกาก็จะต้องเป็นโทนหวานๆหน่อยอันนี้คือฝากให้ทำเดี๋ยวใบให้ว่ามุมที่เล็กที่สุดใช่ไหม จากเมื่อกี้มุมที่ใหญ่ที่สุดจะอยู่ด้านตรงข้ามกับด้านที่ยาวที่สุดใช่ไหมคะ ทีนี้มุมที่เล็กที่สุดเนี่ย มันก็จะยังไง มุมที่เล็กที่สุด ก็จะอยู่ด้านตรงข้าม ด้านที่สั้นที่สุด แบบนี้เลย อันนี้ใบ้ให้ ในการหามุมที่เล็กที่สุดก็คือ เราจะเลือกใช้สูตรไหน เราลองดูก่อนว่าด้านตรงข้าม ไม่ดิ เราจะเลือกใช้สูตรไหน เราดูที่ด้านไหนสั้นที่สุด เมื่อสั้นที่สุดปุ๊บ มุมที่เล็กที่สุดจะอยู่ตรงด้านตรงข้ามของด้านนั้น งงไหมคะ ดูงงไหม เนี่ย ประมาณนี้เลย อันนี้คือเกี่ยวกับ กฎของโคไซน์นั่นเอง อย่าลืมลองทำกันดูนะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้พอเท่านี้ ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถถามได้เลยค่ะ